พี่น้องชาวไทยทุกคนค่ะ ดิฉัน Sunatchaya Jampeng นายกรัฐมนตรี ประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่เปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรมที่มีเสน่ห์ มีประวัติศาสตร์ที่สำคัญ มีคนที่มีศักยภาพ เรียกได้ว่าเป็นประเทศแห่งการให้โอกาส และรัฐบาลมีเป้าหมายที่จะขับเคลื่อนให้ประเทศพัฒนาไปได้มากกว่านี้ ซึ่งต้องใช้พลังของพวกเราทุกภาคส่วนในการทำงานขับเคลื่อนประเทศค่ะ แต่ในความงดงามเราทราบดีค่ะว่ายังมีสิ่งที่รัฐบาลต้องทำงานอีกมากเพื่อเร่งแก้ปัญหาและการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำทางการให้โอกาส และการสร้างความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชนในทุกมิติ ทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นนี้มีเหตุผลที่สหประชาชาติหรือ UN มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งที่จะเข้ามาร่วมมือกันในการแก้ปัญหาเหล่านี้ ในวันที่ 24 ตุลาคมของทุกปี เป็นวันครบรอบการก่อตั้งของสหประชาชาติ ซึ่งเป็นรากฐานของความร่วมมือระหว่างประเทศ ผ่าน 3 เสาหลักได้แก่การสร้างสันติภาพและความมั่นคง การผลักดันการพัฒนาที่ยั่งยืน และข้อสุดท้ายเสาหลักสุดท้ายก็คือการส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ซึ่งประเทศไทยมีบทบาทอันแข็งขันมาโดยตลอด ในการรักษาโลกที่มีมนุษย์และธรรมชาติอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล ประเทศไทยได้เผยแพร่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDGs โดยมุ่งมั่นที่จะสร้างความสมดุลระหว่างความเจริญทางเศรษฐกิจและความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน ในการสร้างโลกที่ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกัน ดิฉันยินดีและภูมิใจเป็นอย่างมากที่ประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกคณะมนตรีแห่งสิทธิมนุษยชนสำหรับปี 2568 ถึงปี 2570 และขอให้คำมั่นว่าจะส่งเสริมและเสริมสร้างมาตรฐานสิทธิมนุษยชนของประเทศไทย และจะเป็นสะพานเชื่อมเพื่อเสริมสร้างมาตรฐานสิทธิมนุษยชนระดับโลก และเป็นหนึ่งในภารกิจของประเทศไทยที่ชัดเจน โดยเมื่อเราก้าวไปข้างหน้าเราจะพยายามไม่ให้ถูกใครทิ้งไว้ข้างหลัง นอกจากนี้บนพื้นฐานของนโยบาย การเป็นผู้ส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงร่วมกันประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางของ UN ในภูมิภาคของเราโดยเป็นการตั้งหน่วยงาน UN มากกว่า 40 แห่ง รวมถึง UNESCAP ดิฉันขอให้พวกเราเป็นเจ้าภาพที่ดีและสนับสนุนการดำเนินงานของ UN ในประเทศไทยและในภูมิภาคเพื่อให้ UN สามารถทำงานตอบสนองต่อความต้องการของประเทศสมาชิกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศไทยยินดีต่อความสำเร็จของการประชุมสุดยอดเพื่ออนาคตที่ดีในเดือนกันยาที่ผ่านมา เราต้องทำให้คำมั่นเพื่ออนาคต หรือ Pact for Future ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ดิฉันเชื่อว่าความมุ่งมั่นที่จะทำให้โลกของเราดีขึ้น คงไม่ได้ขึ้นอยู่กับความปรารถนาเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นทางการเมือง การลงมือทำ และการสนับสนุนทุกประเทศรวมถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ดิฉันจึงขอย้ำว่า ประเทศไทยมุ่งมั่นที่จะร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ต่อการดำเนินงานของ UN และประชากรโลก เพื่อสร้างโลกที่ดีขึ้นสำหรับพวกเราทุกคนในวันนี้และเยาวชนในรุ่นถัดๆไปของอนาคต ขอบคุณค่ะ